ถึงแล้วค่ะ เราก็จะได้นั่งโต๊ะนี้นะคะ เป็นโต๊ะมุมปกติแล้วเป็นที่นั่งสำหรับ4คน แต่ว่า พอดีเรามาหัวค่ำนะคะ คุยกับเขา เขาก็เลยให้ ก็จะเป็นฉากนะคะ ฉากอะไร เห็นไหมคะ ประเทศกรีกใช่ไหมคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะสั่งอาหารแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นฉากหลังไหมคะ เหมือนนั่งในประเทศกรีกไหมคะ มีดนตรีด้วยเนาะ ก็จะเป็น pita bread ก็เป็นพวกอาหาร ขนมปังกรีก ขนมปังของพวก Middle East หรือเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ แล้วก็จะมี เครื่องจิ้มค่ะ เครื่องจิ้มเขาทำเองเขาบอกว่าเผ็ด อะไรก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ ร้านนี้ทำแปลก ปกติแล้ว dip ร้านเนี้ย ทุกๆร้านใช่ไหมคะ จะเป็นพวก เป็นโยเกิร์ต dip โยเกิร์ตเฉยๆนะคะ ใส่แตงกวาใส่อะไรเดี๋ยวจะสอนวิธีทำ แต่อันนี้เขาเป็นอะไรแล้วคะ เป็น feta cheese แล้วก็ใส่เหมือนยำอ่ะ เหมือนยำ feta cheese นะ ใส่พริกใส่ เครื่องเทศประเภทพวกหอม กระเทียมนะคะ พริกหอมกระเทียมมะนาวเกลือ แล้วก็จะมีผักจะเป็นพวก chopped parsley หรือ spring onion อร่อยค่ะนะคะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงให้ dip มาอันหนึ่ง dip จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นแบบ mix dip ใช่ไหมคะ คือมี 3-4 อย่างให้เลือก แต่อันนี้เขามีแค่2 choice อะไรก็เขาพูดภาษาอังกฤษแบบ เป็นคนกรีกเนาะ พูดภาษาอังกฤษก็น่าจะยากนิดนึง แต่ขนาดเป็นคนรุ่นใหม่นะ อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้คือแสดงว่าที่บ้านนั้นพูดแต่ภาษากรีกไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะ มีแต่กรีกก็เลยจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ กินก่อน แต่อร่อย อร่อยมากนะคะ จุ๊บ นิดนึง โชว์
Can I speak?
ติดแว่นค่ะ
Can I speak or no?
ค่ะ มันอร่อยนะคะ อร่อย หิวข้าวค่ะ ไม่ได้กินข้าวกลางวัน Grilled octopus นะคะ แพงนะคะ รู้เปล่าว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย 30 เหรียญนะคะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ อย่าไปคิดว่ามันถูกนะคะ อาหารกรีกเนี่ย ยังไงก็สั่งมาแล้วเนาะ ต้องกินค่ะเพื่อนๆ Octopus นะคะ Grilled potato พวกเนี้ย ไม่ใช่ว่าเขาเอาสดๆมาย่างนะคะ octopus เนี่ยเพราะมันจะเนื้อจะเหนียวนะคะ เหนียวแล้วก็ กินยากย่อยยากนะคะ เขาจะต้องเอามาต้มก่อน นะคะแฟนไม่รู้หรอก แฟนรู้คิดว่าเขาเอามา grill เลยไม่ใช่ เขาจะต้องมาต้มใส่เครื่องเทศดับกลิ่นคาวล้าง
The lamb pasta.
หลายๆอย่าง นะคะ แล้วก็ ค่อยเอามาย่างอีกทีหนึ่ง ให้ดูอาหารอย่าง
นี่คือพาสต้าผัดใส่ ซอสมะเขือเทศแล้วก็ใส่เนื้อแกะย่างลงไปพร้อมเครื่องเทศต่างๆแล้วก็ชีสค่ะ
จะกินอะไรเหรอคะ ก็จะกิน ยังไงเลยก็ชอบขนมปังกับเครื่องจิ้มของเขานะคะ ปลาหมึกมันย่อยยากไปนิดนึงใช้เวลาเคี้ยวนานนะคะ ก็ อะไรก็จะใส่อะไรล่ะ อะไรก็จะใส่นี่ octopus
I had to pick this up. I don't know if it's a chance.
ก็จะมี potato ก็จะมีกรีกสลัด อันนี้ก็คือ feta cheese นะคะ feta cheese olive Kalamata olive เม็ดมันค่ะ อะไรไม่กินเม็ด <laughs> เขาเรียก stone นะคะ เม็ดพวกเนี้ย เขาไม่เรียก seed นะคะ เพราะว่าเม็ดใหญ่ ถ้าเม็ดใหญ่เงี้ยเขาเรียก stone ค่ะ
That's just nice, right?
เราชิมพาสต้า
Okay. Pick up.
เห็นไหมคะ น่ากินไหม อาหารพวกนี้มันก็เป็นพวกเมดิเตอร์เรเนียนเนาะเขาก็จะกิน แบบไม่มีพวกซอสอย่างเช่น น้ำปลาซีอิ๊วน้ำมันหอยไม่เหมือนพวกเรานะคะส่วนมากของเขาแล้วจะเป็นเกลือ มะนาวน้ำตาลนะคะมีแค่นั้นนะคะ แล้วก็ใช้ไวน์ในการปรุงอาหารนะคะเป็นอาหารกรีกจะเป็นพวกอาหารอิตาเลียนอาหารกรีก จะเป็นพวกนี้คือจะใช้ไวน์นะคะไวน์ก็จะมีไวน์หลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำหมักจากผลไม้นะคะในการทำอาหาร อย่าง basic พื้นฐานของการทำอาหารเลยอย่างเงี้ยแดงๆอย่างนี้ก็คือ มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศปั่น ก็จะเป็นซอสไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะคะมันจะเป็นมะเขือเทศปั่นเฉยๆนะคะ เราจะซื้อแบบเป็นกระป๋องหรือจะซื้อเป็น ทำเองก็ได้นะคะอันเนี้ยถ้าอยู่บ้านทำเองไม่เยอะไม่เยอะใช่ไหมคะทำกิน 4-5 คนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ ซื้อมะเขือเทศมา chop ๆทำเองก็ได้นะคะ แต่ถ้าขี้เกียจก็มันก็ไม่แพงละค่ะ กระป๋องนึงก็เหรียญ2เหรียญนะคะ ก็ซื้อไป เพราะที่นี่มันเหมือนว่าเป็นประเทศที่ว่าเขาเรียก multiculture เนาะ มีหลายชาติหลายศาสนามา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะโชคดีคือเราจะได้กินอาหารนานาชาติหลายอย่างมากนะคะ แต่พื้นฐานของเขาแล้วเนี่ย อาหารของเขาเนี่ยจะใช้มะเขือนะคะ มะเขือเทศนะคะทำค่ะ เดี๋ยวจะกินแล้วนะคะค่ะ กินพวกพาสต้าเนี่ยอันตรายอย่างหนึ่งเสื้อผ้านี่จะเลอะนะคะ ถ้าใส่เสื้อขาวมานี่ติดซอสมะเขือเทศไปเลยนะคะ ขออนุญาตกินก่อนนะ Swordfish ค่ะ คือปลาดาบเนื้อปลาดาบนะคะ เนื้อปลาดาบ grill ค่ะ เดี๋ยวจะกินค่ะ ปลาดาบ มันแล้วแต่ฤดูกาลเขาจะจับได้นะคะ ปลาดาบไม่ใช่ว่ามีทุกฤดูกาลนะคะ กิโลนึงก็ ประมาณ 30 เหรียญนะคะ หรือถ้าว่า มันมีเยอะจับได้เยอะอาจจะเหลือกิโลละแค่24นะคะ ประมาณนี้ แต่เนื้อเขาเบามากนะคะ ปลาดาบนี่เนื้อเบานะคะ เนื้อไม่หนัก เนื้อเขาเบา ชิ้นหนึ่งก็ อย่างชิ้นใหญ่ๆที่เห็นในภาพเมื่อกี้เนี่ย ก็ไม่แพง นะคะ ไปซื้อตามร้านขายนะคะ ร้านขายปลาไม่แพงนะคะ เนื้อเขาแน่นมากเลยนะคะ หลังจากย่างเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเนื้อหมูเลยค่ะ สลัดก็จะเป็นพวก silver beet ลวกน้ำนะคะ มันต้องไปค้นดูนะคะ ว่าจะอธิบายว่าเป็นภาษาไทยยังไงนะ silver beet นะคะ silver beet leaf chop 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 คือ สับเป็นชิ้นเล็กๆๆใช่ไหมคะ แล้วก็ไปลวกน้ำ แล้วก็มา กับถั่วเห็นไหมคะ ถั่วขาวๆเนี่ย มาผสมกันมาคนเข้ากันแล้วก็ใส่ เกลือ ใส่ พริกไทย ใส่มะนาว แล้วก็ใส่อะไรเหรอคะ เกลือพริกไทยมะนาว น้ำมัน olive หรือน้ำมันมะกอกนั่นเองนะคะ นั่นแหละคือวิธีการกินของคนที่นี่ง่ายๆมากเลยนะคะ ของคนกรีกคนเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ
He's like, turn around. I'm like, what? Like, turn around, yeah? He's like, I got something in the shoulder. I'm like, okay. And he's doing this
ไล่กินสลัดหมดเลยค่ะ มันย่อยง่ายนะคะสลัด แล้วก็เนื้อปลา อย่างเมื่อกี้เขาย่างปลา ปลาไม่มีรสชาติเลยนะคะเขาไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่พริกไทยก่อนย่างนะคะ ก็ย่างธรรมดานะคะ เรา มาปรุงหารสชาติเองนะคะ ก็มาใส่เกลือใส่พริกไทยทีหลังนะคะ สลัดค่ะ แล้วก็มี ออคโตปัส มะเขือเทศสลัด มากับความหิวนะคะเขาเรียกว่า ตาโตยิ่งกว่าท้องนะคะ ก็คือ ของมาเต็มโต๊ะเลยค่ะ ของมาเต็มโต๊ะแล้วก็กินไม่ทันนะคะ มันก็เย็นก่อนเนาะ ไอเราจะบอกเขาว่าย่างเสร็จแล้ว แต่ว่า ฉันกินไม่ทันเอาไปเก็บไว้ให้มันอุ่นก่อนได้ไหมค่อยมาทีหลัง มันก็ไม่ได้เขาก็ไม่รับ เพราะว่าเขาบอกว่า คือมันย่างกำลังพอดี ถ้าไปเก็บไว้เนื้อมันก็จะแห้งใช่ไหมคะ มันก็จะไม่อร่อยนะคะ มันทำให้เสียชื่อร้านเขามันก็จริงนั่นแหละ เราเข้าใจเขานะคะ เพราะเราผิดเองคือมาถึงสั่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 งนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ อยากกินอร่อยต้องสั่งทีละอย่างนะคะ สั่งทีละอย่างหมดแล้วค่อยสั่งใหม่ ไม่ได้สั่งมาเยอะๆอย่างนี้เต็มแล้วกินไม่หมดกันนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะ พักเบรกค่ะ ยังไม่อิ่มนะคะ สังเกตนะคะ มีด กับช้อนห่างกันนะคะ ถ้าอิ่มก็คือต้องเก็บอย่างนี้นะคะ แต่ไม่อิ่มคือ ห่างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ พยายามกินให้หมดนะคะ แต่ยังไม่หมดนะคะ เหลือเหลือค่ะ เหลือค่ะ เหลือค่ะ เห็นไหมคะ เหลือนะคะ เหลือนะคะ กินไม่หมดนะคะ วันนี้นะคะ ราคาอาหารประเมินได้เลยค่ะ 150 เหรียญนะคะ เพราะว่าแฟนสั่งด้วยความหิวนะคะ ดูคนพักเบรกนะคะทำยังไงระหว่างมากินอาหารได้กันอ่านหนังสือค่ะ ดูสิคะ นี่คือการพักเบรกนะคะ อ่านหนังสือเฉยเลย เราก็ถ่ายวิดีโอของเราไปนะคะ